สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสปปลาว แล้วก็ชาวส่องด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตา วันนี้อาจารย์ณรีก็กลับมาพบทุกท่านอีกแล้วนะคะ วันนี้จะดูดวงให้กับชาวราศีตุลที่มีคู่และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ค่ะ ในช่องของอาจารย์นะคะ ก็จะดูดวงด้วยหลักของโหราศาสตร์ไทยนะคะ ประยุกต์กับไพ่ทาโร่แบบตะวันตกนะคะ เพราะนั้นตรงนี้การแบ่งวันที่นะคะ จะแบ่งตามแบบไทยนะคะ ชาวตุลก็จะเกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ส่วนใครที่มีลัคนาตุลก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ใครที่ยังไม่รู้ลัคนานะคะ ต้องไปหาวัน เอ่อ เวลาเกิดที่แน่นอนมาก่อนนะคะ พอได้เวลาเกิดที่แน่นอนนะคะ ก็มาเขียนลงในคอมเมนต์นะคะ แล้วก็วันที่เดือนเกิด พศเกิดนะคะ แล้วอาจารย์ถึงจะหาลัคนาให้ได้นะคะ เอ่อ อาจารย์ขออนุญาตนะคะ ไม่ตอบคนที่ลงข้อมูลไม่ครบนะคะ อืม เพราะฉะนั้นต้องไปหาข้อมูลมาให้ครบนะคะ อาจารย์ได้หาลัคนาให้ได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ เอ่อ การดูดวงตรงนี้นะคะ ก็เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครโดยเฉพาะนะคะ เพราะนั้นชาวตุลก็มีอยู่มากมายนะคะ หลายล้านคนนะคะ ในประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ เพราะนั้นอาจจะเป็นตรงกับบางคนนะคะ บางคนอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะนั้นอะไรที่ดูแล้วเป็นข้อคิดดีๆนะคะ ก็เก็บเอาไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยผ่านไป เพราะว่าอาจารย์ก็ทำนายตามไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ขอเป็นราศีตุลที่มีคู่นะคะ มีคู่ก่อนนะ มาดูกันนะคะ อืม ขึ้นมาเป็นแปดถ้วย อืม เป็นแปดถ้วยแล้วกลับมาเป็นสองถ้วยนะคะ เป็น เอ่อ ราชาไม้เท้า เป็นราชาถ้วย อืม ยังไงเอ่ย เป็น อืม ไพ่ของ Empress นะคะ ราชินีนะคะ หนึ่งดาบ อืม ราชินีถ้วย อืม <laughs> มาด้วยนะคะ ทั้งราชาราชินีถ้วยเลยนะคะ อืม สองดาบ อืม สองดาบก็มา เป็น หนึ่งไม้เท้านะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เป็นเก้าไม้เท้านะคะ อืม พอขึ้นมาไพ่ใบแรกนะคะ ก็แบบว่ามันเป็นแปดถ้วยนะคะ มันมีปัญหาอะไรกันบางอย่างนะคะ ที่คุณแก้กันไม่ตกอะนะคะ แล้วแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ เหมือนจะถอดใจนะคะ เหมือนจะถอดใจเหมือนแบบไม่อยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่ว่าด้วยความที่ สองถ้วยมันขึ้น มันยังรักกันอยู่นะคะ ยังมีความเป็น partnership ต่อกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ มีหน้าที่ในการดูแลลูกร่วมกันด้วยนะคะ มีความผูกพัน มีสายใยแห่งความรักที่เป็นลูกๆของคุณอยู่ด้วยนะคะ เพราะนั้นตรงนี้มันมีเยื่อใยต่อกันเยอะแยะมากมายที่ทำให้คุณสองคนเนี่ยยังตัดกันไม่ขาดนะคะ อืม แต่ว่าตรงนี้อาจารย์มองว่ามันก็เป็นเป็นโอกาสที่คุณจะเป็นคู่กันนะคะ เพราะเป็นทั้งราชาถ้วยแล้วก็ราชินีถ้วย หรือว่าในหนึ่งมันมาทั้งราชาไม้เท้า ราชาถ้วยคู่กันนะคะ ตรงนี้ บางทีอาจจะเป็นคนที่แบบรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นความรักที่ยากที่จะตัดใจ ความรักที่มันทิ้งกันไปไม่ได้นะคะ ลืมกันไม่ลงอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เหมือนไพ่แนะนำว่าต้องลงมือในการแก้ปัญหาในการพูดคุยเปิดใจพูดคุยกันมากขึ้นนะคะ ต้องใช้ความเข้าใจนะคะ ในการที่จะ ก้าวข้ามนะคะ ผ่านอุปสรรคความรักนะคะ อุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณในครั้งนี้นะคะ อืม ถึงแม้ว่าปัญหาที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มันจะทำให้คุณลังเลสองจิตสองใจนะคะ คุณรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ แต่ว่า อืม พอคุณนึกถึงนะคะ ความรักนะคะ ที่มีต่อกันนะคะ การดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ความดีของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่า คุณยังไปไหนไม่ได้นะคะ มันต้องเข้ามาแบบแก้ปัญหาเรื่องนี้ร่วมกันนะคะ มันเป็นเรื่องราวอะไรที่มันมีความอ่อนไหวละเอียดอ่อนลึกซึ้งนะคะ ปัญหาต่างๆตรงนี้นะคะ แล้วในขณะเดียวกันคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่คุณแบบเหมือนอ่อนแอนะคะ เหมือนแบบอ่อนไหวต่อ เรื่องอะไรต่างๆ หรือบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยคุณก็ยังรู้สึกว่ามันก็แบบเป็นปัญหาที่ต้องเอามาคิดอะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยบางทีเราคิดมากเกินไป เราขี้กังวลมากเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้เราไม่มีความสุขนะคะ ในชีวิตรักตรงนี้บางทีก็ต้องแก้ที่ตัวเราเองด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น การแก้ปัญหาในครั้งนี้นะคะ ต้องมีความมุ่งมั่นมีความจริงจังนะคะ ร่วมมือกันในการแก้ปัญหาแล้วชัยชนะนะคะ จะเป็นของคุณทั้งคู่นะคะ หรือว่ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาในครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจหรืออะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ ก็ต้องช่วยกันแก้ไขนะคะ แล้วจะผ่านพ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ Victory คือชัยชนะนะคะ อืม อืม มันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกเหนื่อยอะนะคะ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ คุณก็เลยคิดที่จะเลิก คุณก็คิดว่าแบบมันไปต่อไม่ไหวอะนะคะ มันมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาจริงๆนะคะ อาจจะเป็นปัญหาอะไรที่มันเรื้อรังนะคะ มันยืดเยื้อยาวนานแล้วคุณเลยรู้สึกว่ามันท้อมันเหนื่อยมันหนักคุณไม่อยากแบกมันแล้วนะคะ แต่ไพ่บอกว่ามันมีทางแก้ปัญหาได้นะคะ พูดคุยเปิดอกซึ่งกันและกันเปิดใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วมันจะทำให้เกิดความเข้าใจเกิดมุมมองใหม่ๆในการแก้ไขปัญหานะคะ เหมือนคนสองคนเนี่ยจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีการเติบโตในแง่ของจิตใจความรู้สึกนะคะ มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม นะ เพราะฉะนั้นมันมีไพ่ของความเข้าอกเข้าใจกันตรงนี้มานะคะ นั้นอาจารย์มองว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะมีทางที่พูดคุยแล้วตกลงกันได้แก้ไขกันได้นะคะ อืม อาจารย์จะขอ อืม ขอดูต่อนะคะว่าถ้าปัญหาตรงนี้มันมีเกิดขึ้นนะคะ ควรจะมีแนวทางในการแก้ไขยังไงนะคะ หรือเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับอะไรนะคะ ไพ่พอจะบอกได้ไหมนะคะ ขอสามใบนะ High Priestess นะคะ Wheel of Fortune เอ่อ หนึ่งเหรียญนะคะ มันมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาที่มันแบบว่า เข้ามาแบบอย่าง อย่างกระทันหันนะคะ คุณรู้เรื่องอย่างกระทันหันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ คุณรู้สึกว่ามันก็ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย หรือความรักของคุณเนี่ย มันมีความรู้สึกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะ อืม มันมีไพ่ของราชินีพระจันทร์เข้ามานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะมีในเรื่องของมือที่สามเข้ามาทำให้เกิดปัญหาหึงหวงนะคะ ถึงขั้นแบบจะถอดใจจะทะเลาะแบบทะเลาะกันแบบตกลงกันไม่ได้นะคะ จะแบบถอดใจแล้วจะ หนีหายไปจากกันแล้วไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยก็ได้นะคะ อืม นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื่องชู้สาวนะคะ แล้วก็เป็นปัญหาเรื่องการใช้เงินด้วยนะคะ หรือว่าบางคนเอาเงินนะคะ ไปให้ในคนที่คุณแบบแอบมีความเสน่หา แล้วก็สร้างความผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ ให้กับคู่รักคู่ครองของคุณนะคะ อืม อาจารย์มองว่าตรงนี้คุณอาจจะแบบอาจจะช่วยเขาไม่ได้คิดกับเขาอย่างนั้นก็ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจคิดมากนะคะ แล้วก็แบบเหมือนถอดใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะอาจารย์มองว่ามันมีไพ่สองถ้วยอยู่อ่ะ คุณก็ยังรักคู่ของคุณอยู่นะคะ แต่มันอาจจะเป็น เรื่องของ เวรกรรม เป็นวิบากกรรมในความรักอะนะคะ แล้วคุณจะแก้ตัวอย่างไรเนี่ย มันก็ดูฟังไม่ขึ้นอะ เหมือนทุกอย่างมันแบบมันดูมีหลักฐานไปหมดว่าคุณได้ทำผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อาจจะเป็นประมาณนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้นก็ให้กำลังใจนะคะ สำหรับ ชาว ราศีตุลนะคะ ที่มีคู่นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรที่มันแบบ อยู่ดีเข้ามาโดยที่เราไม่ตั้งตัวนะคะ อืม อาจจะมองว่า เออ เราอาจจะไปมีกิ๊กหรือมีอะไรกับใครทั้งที่เราอาจจะไม่ได้มีก็ได้นะคะ อาจารย์มองจากไพ่ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิด แต่ว่าเข้าใจผิดแล้วมันเลยเถิดไปกันใหญ่ก็ได้ นะ อืม อ่ะ ขอดูต่อนะคะ Wheel of Fortune ตรงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ให้กับ ชีวิตคู่นะคะ ของชาวตุลหรือเปล่า อาจารย์ขอเพิ่มนิดนึงนะคะ ดูซิว่ามีอะไรเกิดขึ้น เจ็ดไม้เท้า Chariot สองเหรียญนะคะ อืม มันเป็นปัญหาอะไรที่มันจะทำให้ เอ่อ ทดสอบความอดทนนะคะ ในทั้งตัวคุณแล้วก็คู่ของคุณนะคะ เพื่อที่จะ ผ่านพ้นอุปสรรคแห่งความรักตรงนี้นะคะ แล้วเดินหน้านะคะ ให้คู่ของคุณเนี่ยจับมือกันต่อไปได้นะคะ มันต้องสร้างทางเลือกนะคะ มันต้องสร้างออปชันนะคะ ให้กับปัญหาตรงนี้นะคะ แล้วให้คนสองคนเนี่ยได้ ฝ่าฟันนะคะ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปด้วยกันนะคะ อืม อ่ะ โอเคนะคะ เพราะนั้นตรงนี้นะคะ มีทางออกนะคะ อาจารย์มองว่ามันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องของความเข้าใจผิดก็ได้ หรือถ้าเกิดมันเกิดจริงนะคะ คุณอาจจะแบบว่าไม่ได้อยากที่จะไปจริงจังกับฝ่ายนู้นนะคะ มากกว่าฝ่ายคู่ของคุณนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีอะไรที่แบบเลยเถิดทำให้เข้าใจผิดไปกันใหญ่นะคะ ตรงเนี้ยนะคะ มันก็ต้องแก้ด้วยการพูดคุยกันปรับความเข้าใจนะคะ จะได้ผ่าน <laughs> วิบากกรรมของความรักตรงนี้ไปได้นะคะ อืม ฉะนั้นตรงเนี้ยบางทีเนี่ยอาจจะมีบางคนที่แบบ ทนไม่ไหวนะคะ แล้วเดินจากไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องถือว่านะคะ เขาหมดใจหมดรักกันแล้วนะคะ นั้นถ้าไม่ได้มีความรักที่แท้จริงต่อกันนะคะ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะ แยกจากกันนะคะ ตัดสินใจที่จะ อืม ไปนะคะ ลุยเดี่ยวคนเดียวนะคะ ไปมีชีวิตอยู่คนเดียวนะคะ อย่างนี้ก็ได้ อืม อ่ะ ขอคำแนะนำนะคะ ให้กับชาวตุลนะคะ ที่มีคู่นิดนึงนะคะ New Experience Possibility อืม อาจจะมีบางคนที่แยกออกมาจริงๆก็ได้นะคะ เพราะว่าอยากออกไป ใช้ชีวิตอะไรใหม่ๆ เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วเนี่ย มัน มันรู้แล้วว่ามันจะเกิดยังไง มันซ้ำซาก มันจำเจ หรือว่าอะไรที่ทำให้คนรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ อาจจะอยากออกไปใช้ชีวิตของตนเองสักพักหนึ่งนะคะ อืม หรือบางคนออกไปโดยที่ยังไม่ได้จัดการกับปัญหาตรงนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนออกไปพักใจไปตั้งต้นไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ไปตั้งหลักก่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ Celebrate different นะคะ อืม อาจารย์มองว่าในคู่ที่มีความคิดต่างนะคะ มีความขัดแย้งอะไรกันเนี่ยนะคะ น่าจะมีการปรับความเข้าใจกันได้นะคะ มีการเฉลิมฉลองด้วยนะคะ แสดงว่าเข้าใจกันแล้วนะคะ กลับมาคืนดีกันแล้วนะคะ อืม พลังงานของความคืนดีก็มานะคะ นี่เห็นไหมคะ Clear เอ็น จี Error นะคะ เป็นทางเลือกใหม่ๆ หนทางใหม่ๆที่สดใสนะคะ บางทีเนี่ยรักกันแต่อาจจะไม่เคยพูดคุยอะไรที่เป็นเป้าหมายชีวิตร่วมกันนะคะ มากมายขนาดนี้มาก่อนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ มา set up มา restart มาอะไรในเรื่องของการมีเป้าหมายชีวิตร่วมกันนะคะ การเคลียร์ energy อะไรที่ไม่ดีให้มันออกไปจากชีวิตคู่ของคุณนะคะ ในกรณีที่คุณยังรักกันอยู่ คุณยังต้องการไปต่อนะคะ ซึ่งอาจารย์รู้สึกว่าชาวตุลส่วนใหญ่ก็น่าจะอยากที่จะประคองความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ให้อยู่ด้วยกันต่อไปนะ อาจจะมีแค่ส่วนน้อยที่แบบว่ามันเป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆ หมดบุญวาสนากันแล้วก็จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ จากกันไปนะคะ อืม มาดูไพ่ ไพ่ชุดไหนดี เอาชุดนี้ดีกว่านะคะ ดูว่าอยากจะบอกอะไรกับชาวตุลที่มีคู่บ้างคะ ชาวตุลที่มีคู่ ขอสามใบค่ะ Milk and Honey มันเติมความหวานนะคะ ให้ความรักของชาวตุลบ้างนะคะ บางทีมีชีวิตคู่อยู่ด้วยกันมานานนะคะ ลืมดูแล ลืมใส่ใจกันนะคะ ลืมความมุ้งมิ้งน่ารักน่ารักนะคะ เติมความหวานให้กับชีวิตรักของคุณด้วย Come to the edge นะคะ บางทีมันจำเป็นต้องไปให้สุดทางอะนะคะ อะไรที่คุณพยายามอยู่นะคะ ต้องพยายามให้สุดๆกันไปเลยนะคะ หรือว่าคนรักของคุณงอนหนักมากนะคะ ก็ต้องง้อสุดๆเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ <laughs> อ่ะ นี่มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ Unfinished Symphony อืม มันเป็นอะไรที่ยังไม่จบอะนะคะ มันต้องกลับมาเล่นต่อนะคะ มันยังเป็นอะไรที่ยังมีภาระผูกพันกันนะคะ มันมีความเป็นครอบครัวนะคะ บางคนมีภาระมีลูกๆนะคะ ที่น่ารักนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังต้องกลับมามีบทบาทของพ่อแม่คนรักนะคะ ยังต้องกลับมาเป็นคู่ชีวิตกันต่อนะคะ ยังมีภารกิจที่จะต้องทำร่วมกันอีกมากมายนะคะ อืม เพราะฉะนั้นชาวตุลที่มีคู่นะคะ อาจารย์ณรีก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วอาจารย์ก็ขออวยพรให้กับชาวตุลที่มีคู่นะคะ ก้าวผ่านปัญหาต่างๆนะคะ ที่เป็นอุปสรรคชีวิตนะคะ ของชาวตุลไปให้ได้นะคะ ขอให้มีมุมมองใหม่ๆในการแก้ปัญหานะคะ ขอให้เจอทางออกทางเลือกที่ดีทางเลือกที่สร้างสรรค์นะคะ แก้ปัญหาแล้วได้ในเขาเรียกว่าทางเลือกใหม่ๆที่ดีกว่าเดิมนะคะ ปรับความเข้าใจแล้วก็ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยกลับมาแบบว่ามีความหวาน มีความสดใสกันมากกว่าเดิมนะคะ ค่ะ ชาวตุลที่มีคู่ท่านไหนยังว่างอยู่นะคะ ก็ร่วมลุ้นด้วยนะคะ สำหรับชาวตุลที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ อ่ะ มาดูชาวตุลที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดีกว่านะคะว่าในเดือน ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ Happy Birthday นะคะสำหรับชาวตุลทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังในความรักนะคะ ในการงานนะคะ แล้วก็ในเรื่องต่างๆที่คุณได้ เอ่อ อธิษฐานจิตเอาไว้นะคะ ขอให้สมหวังเลยอะมาดูในเรื่องของความรักของชาวตุลนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนตุลาคม อือหือ ขึ้นมาใบแรกนะคะ เป็น The Lover นะคะ มีความหวานมากๆเลยนะคะ อ๋อ เป็น Hangman ด้วยนะคะ เป็นแปดดาบ เป็น Devil เป็น เอ่อ ราชินีเหรียญค่ะ เอ่อ ห้าเหรียญนะคะ เป็น The Star เป็น The Sun อื้อหือ มาทั้ง The Lover มาทั้ง The Sun นะคะ เป็นห้าถ้วย เป็น เอ่อ Chariot นะคะ มาอีกแล้ว Chariot <laughs> เอ๊ะ มันต้องลุยอะไรกันไม่รู้เนาะ <laughs> นะคะ อาจารย์มองว่านะคะ คุณสองคนเนี่ย ถึงแม้ว่าจะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ แต่คุณมีความรักที่ดีต่อกันนะคะ มีความรัก มีความผูกพันนะคะ มีสายใยอะไรบางอย่างที่มัน มันผูกมัดตัวคุณกับเขาไว้อะนะคะ ทำให้ไปไหนไม่ได้ ถึงแม้ว่า มันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรที่มันแบบดูมืดแปดด้านดูแก้ไขไม่ได้อะนะคะ แล้วมันต้องเจอกับ อุปสรรคอาจจะเป็นรักซ้อนนะคะ อาจจะเป็นแบบปัญหาอะไรที่มัน ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในทางที่ไม่ดีอะนะคะ เยอะแยะมากมาย แต่ว่าคุณก็อดทนรอคอย เห็นใจเลยนะคะ ความรักของชาวตุลนะคะ คุณอดทนรอคอยต่อให้ทรมาน ยากลำบากยังไงนะคะ คุณก็อดทนรอคอยเพื่อความรักของคุณนะคะ อืม มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายนะคะ เป็นรักแท้จริงๆนะคะ อืม คุณรอคอยนะคะ คุณรอคอยด้วยความอ่อนโยน ความเข้าอกเข้าใจ ความเห็นใจนะคะ คุณรอคอยเขาด้วยความรักนะคะ รอคอยสักวันที่เราจะได้คบกันอย่างเปิดเผยนะคะ เราได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะละเลยนะคะ อาจจะห่างเหิน อาจจะทอดทิ้งคุณไปบ้างนะคะ แต่คุณก็ ไม่มีวันหมดหวังอะนะคะ โอ้นึกถึงเพลงของเจนนิเฟอร์คิมเลยนะคะ อะไรนะ ไม่เคยหมดหวังอะไร ทั้งๆที่ผิดหวังมาเยอะอะไรแบบนี้นะคะ อารมณ์แบบนั้นเลย อืม เป็นโฮปนะคะ เป็นความหวังนะคะ หรือคนที่คุณคบอยู่เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ แล้วเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ทำให้เปิดเผยไม่ได้ ถ้าเปิดเผยแล้วอาจจะเสียในเรื่องของฐานลูกค้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะไม่เป็นผลดีก็เลยต้องคบกันแบบปิดบัง คบกันแบบหลบๆซ่อนๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม มันมีพลังงานของความเศร้าเสียใจทุกข์ระทมนะคะ การรอคอยที่บางทีก็แสนทรมานนะคะ ขึ้นมานะคะ แต่คุณก็ยังไม่ถอดใจนะ อืม คุณเดินหน้าต่อกับความรักครั้งนี้นะคะ ไม่ว่ามันจะทำให้คุณเจ็บปวดสักแค่ไหน อืม อาจารย์ว่าคุณมองว่าสักวันนะคะ มันจะ ได้มีโอกาสนะคะ ที่จะทำให้ความรักของคุณเนี่ย มันเป็นจริงขึ้นมานะคะ อืม อาจารย์มองว่าเมื่อไพ่เดอะซันปรากฏขึ้นนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นช่วงวันเกิดนะคะ ของชาวตุลด้วยนะคะ เพราะนั้นอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับ คู่ของคุณที่ไม่ชัดเจนเนี่ย มันเริ่มมีการพัฒนา มันเริ่มมีความก้าวหน้านะคะ มันเริ่มเห็นแบบแสงสว่างในทางที่ความรักของเราเนี่ย เริ่มจะเป็นจริงได้ขึ้นมาแล้วนะคะ มี The Star ด้วย มี The Sun ด้วยนะคะ อืม อาจจะมีใครที่เข้ามาช่วย หรืออาจจะเป็นปาฏิหาริย์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้จากการที่มองว่าความรักของคุณเนี่ย มันยังเป็นไปไม่ได้นะคะ มันก็เริ่มมีทางเป็นไปได้ขึ้นมานะ อืม <laughs> สรุปแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าคุณมีความหวังแล้วก็มันก็มีทางที่จะเป็นไปได้ด้วยนะคะ อืม อ่ะ มาขอไพ่แนะนำกันนิดนึงนะคะ น่าจะมีข่าวดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ขอไพ่คำแนะนำว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมนะคะ หรือว่าควรจะทำยังไงนะคะ สำหรับไพ่ Oracle นะคะ Nature Whisper Culmination of Vision นะคะ มองปัญหาในแง่มุมใหม่ๆนะคะ มองไปไกลๆนะคะ อืม ลองแก้ปัญหาในมุมมองที่คุณไม่เคยแก้มาก่อนนะคะ มันจะได้ผลที่ดียิ่งขึ้นนะคะ Make a wish อืม มีความหวังนะคะ เหมือนตัว Hope ใน The Star ตัวนี้เลยนะคะ อืม หรือคุณไปอธิษฐานนะคะ กับใครที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ อาจจะมีความเป็นไปได้ขึ้นมานะคะ อาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะ กับคู่ของคุณ Keep your dreams alive อืม อย่าเพิ่งถอดใจนะคะ ความฝันที่คุณจะอยู่ร่วมกันนะคะ มันน่าจะมีทางออกที่ดี มันน่าจะมีความเป็นไปได้ เพียงแต่ว่าเมื่อแฮงแมนปรากฏขึ้น มันต้องอาศัย การอดทนรอคอยนะคะ แต่ว่าหลังจากที่อดทนรอคอยแล้วนะคะ อืม ความสมหวัง ความสุขสมหวังนะคะ ก็จะมาในท้ายที่สุดนะคะ อืม <laughs> อาจารย์รู้สึกแบบเหมือนก็มีกำลังใจนะคะ ลุ้นไปกับคุณด้วยนะคะ อืม ขอชุดไหนดี อืม ชุดนี้ดีกว่านะคะ เป็น อ่า Mystical Wisdom นะคะ ดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรให้กับชาวตุลนะคะ ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ขอสามใบค่ะ Legend อืม เหมือนความรักของคุณ <laughs> นะคะ ต้องเรียนรู้จากใครที่แบบจะได้สร้าง สร้างแบบแรงบันดาลใจนะคะ อาจจะฟังเรื่องราวความรักของคนที่ต่อสู้กับมรสุมความรักนะคะ ต่อสู้ขวากหนามต่างๆที่เป็นอุปสรรคในความรักจนได้แบบมาอยู่ครองคู่กันในที่สุดนะคะ เหมือนกับว่าไพ่บอกว่าให้ learn from those who inspire you นะคะ เรื่องราวอะไรนะคะที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณเนี่ยสามารถที่จะที่จะจับมือกันนะคะ ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคให้ความรักของคุณเนี่ยสุขสมหวังในที่สุดนะคะ เพราะนั้นไพ่ก็แนะนำนะคะให้ยึดถือเรื่องราวตรงนั้นแล้วก็มีความหวังนะคะว่าความรักของเขาประสบความสำเร็จได้สมหวังได้ความรักของเราก็เช่นกันนะคะ ก็ต้องมีวันที่ได้พบกับความสมหวังในที่สุดแม้ว่าจะต้องรอคอยก็ตามนะคะ Dragon นะคะ Discover your courage นะคะ เป็นไพ่มังกร พลังของมังกรนะคะ ในการให้คุณค้นหานะคะ การแก้ปัญหาที่เหมาะสมนะคะ ที่จะทำให้ชี- ชีวิตคู่ของคุณเนี่ย สามารถที่จะมา เอ่อ พัฒนามีความคืบหน้าร่วมกันได้นะคะ เอ่อ Enlightenment นะคะ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เจ้าแม่กาลีนะคะ เจ้าแม่กาลี เอ่อ เพราะนั้นเหมือนกับว่ามันเป็นไพ่ของการพัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ พระแม่กาลีจะปรากฏขึ้นก็ตอนที่เป็นไงคะ จะต้องต่อสู้กับอุปสรรคขวากหนามอะไรที่มันร้ายๆแรงๆใหญ่ๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไพ่ก็เตือนนะคะว่าให้คุณเนี่ย อืม เข้มแข็งนะคะ ดูอาจจะดูเรื่องราวของเจ้าแม่กาลีเนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะ หรือบนบานศาลกล่าวนะคะ ตรงนี้มี Make a Wish นะคะ ก็บนบานศาลกล่าวกับเจ้าแม่กาลีนะคะ เจ้าแม่กาลีจริงๆเป็นปางของพระแม่อุมาเทวีนะคะ พระแม่อุมาเทวีซึ่งเป็นพระมเหสีของพระศิวะเจ้านะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจริงๆ <laughs> ถ้าคนที่รู้นะคะ จะ จะรู้ว่าเจ้าแม่กาลีจริงๆไม่ได้ ไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่ว่าท่านเนี่ยเป็น เป็นปางที่เวลาที่พระแม่อุมาเทวีเนี่ยโกรธนะคะ โกรธแล้วก็แบบมันต้องต่อสู้กับอะไรที่มันไม่ยุติธรรมอ่ะ เราต้องแปลงร่างออกมาสู้อ่ะนะคะ เป็นฝ่าย ฝ่ายหยางนะคะ ฝ่ายบู๊นะคะ ใน ในปางของพระแม่อุมาเทวีนะคะ เออ หรือว่า <laughs> หรือว่าไพ่แนะนำว่าเราต้องสวมวิญญาณของนักสู้ตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ เพื่อที่จะฝ่าฟันปัญหาตรงนี้นะคะ หรือว่าไปอธิษฐานขอนะคะ จากองค์พระแม่อุมาเทวีหรือเจ้าแม่กาลีก็ได้นะคะ อืม <laughs> อ่ะ ทีนี้อาจารย์ก็ต้องขอบคุณนะคะ ชาวตุลนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องหออาจารย์นะคะ แล้วก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวตุลนะคะ ได้พบกับความรักที่สดใสนะคะ ไม่ต้องเจอกับอุปสรรคอะไรที่ยากๆนะคะ ขอให้ผ่านพ้นปัญหาอะไรต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าก็จะถึงวันเกิดของชาวตุลแล้วนะคะ ขอให้สุขสมหวังในความรักแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะ อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ติดตามนะคะ Happy Birthday ค่ะ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ